สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมใหญ่โตโยต้านะครับ
ผมแบงค์โตโยต้าครับ
ครับผมวันนี้จะพามารีวิวอีกหนึ่งรุ่นที่ฮิตมากนะช่วงนี้นะครับผมก็ตัว Revo Prerunner นะฮะ 2.4 ตัวนี้เป็นเกรดรุ่น Mid ฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
อันนี้สีอะไรครับคุณใหญ่
อันนี้เป็นสีเทาฮะหรือว่าสี grey นั่นเองครับ
เกรนะครับผม
สีเทาดำสีเทาเข้ม
ครับผม
เรียกง่ายๆก็สีเทาเข้มอะฮะเดี๋ยวก็จะมาดูกันก่อนนะฮะว่า คันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นรถรอส่งมอบนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นด้านหน้านะฮะตัวนี้ดูแปลกตา ปกติตัวนี้ไม่มีนะใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับผมตัวนี้เราเพิ่มเติมนะครับ
อันนี้ เพิ่มเติม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบงค์
สเกิร์ตกันชนหน้าครับผม
สเกิร์ตกันชนหน้า อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็นของโตต้านะครับผม
โตโยต้าแท้นี่มีโลโก้ด้วยโลโก้โตโยต้าแท้
ใช่ครับผม
เพิ่มอะไร เพิ่มความสวยงามใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไม่ค่อยแบบแต่ว่าประโยชน์เขามียังไง
ก็ ก็สวยงามขึ้นครับผม
สวยงามขึ้นใช่ครับ
ใช่ครับ
สวยงามขึ้น
เฮ้ยตัวนี้มีตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยอะไรพี่
อันนี้คืออะไรครับผม
อันไหนพี่จะเอาอันนี้เรือนนี้
เซนเซอร์อันนี้อะไร
อ๋อเซนเซอร์กะระยะถอย
ตัวนี้ตัวกลาง
เอ้ย ตัวกลาง
มีแล้ว
มีแล้วเนี่ย
อุ้ย
กะระยะถอยป่ะหรืออะไรนะ
เซนเซอร์เอ้ย
ด้านหน้า
การระยะหน้า
กะระยะหน้าครับเซนเซอร์กะระยะหน้าแล้วก็มาไฟตัดหมอก
ใช่ครับ มีแล้วตัวกลางมีแล้ว
มีแล้วครับเหมือนตัวท็อปเลย
โอเคครับผม ครับ
แล้วก็นี่ด้านข้างด้านข้างดูแปลกตา
เฮ้ย แปลกมากเลยครับผม
ดู ข้างๆเนี่ยเห็นนะ ซุ้มล้อ ดูด้านข้างด้านข้างดูแปลกตาที่มีอันนึง
เฮ้ยมันคืออะไรครับผม
ซุ้มล้อซุ้มล้อ
อ๋อซุ้มล้อนะครับอันนี้เพิ่มเติมมาเหรอครับ
ใช่ครับเพิ่มเติมมาครับไม่ได้มาจากโรงงาน
อ๋อ อุ้ยสวยครับผม
สวยเป็นอันนี้
เข้ากัน
เหมือนน็อตแต่ไม่ใช่ไม่ได้ยิงน็อตนะครับ
อ๋อ
ก็ติดกาวแล้วก็มีน็อตด้านในฮะใส่น็อตด้านในให้เพิ่ม
เขาเรียกว่าอะไรนะครับผม
ซุ้มล้อครับซุ้มล้อตัวนี้
อ๋อโอเคเพิ่มเติมมานะครับคือซุ้มล้อ
ซุ้มล้อเพิ่มเติมมา อันนี้เป็นของ อะไรนะ
ซับไพเออร์
ของซัพพลายเออร์ครับชื่อFortessa Mountain
โอเคครับผม
เดินผ่านกล้องไปเลยนะ เดินผ่านกล้องไปเลยอันนี้เป็นของซัพพลายเออร์ครับ
<laughs>
Fortessa Mountain Fortessa Mountain นะฮะ
อุ้ย
นี่เป็นของซับเฉพาะตรงนีู้
ด เท่ดูหรูหรา
ดูเท่ครับ ดูหรูหราบึกบึนรวมหมดเลยครับดูดี
ใช่ครับ โอเคครับ
รวมๆแล้วดูดีครับนี่ล้อนะ ล้อนี่ขอบเท่าไหร่ครับพี่แบงค์ ดูหน่อยพี่ดูขอบเท่าไหร่
ขอบ 18 ครับผม
ขอบ18ขอบ18นะลาย two-tone นะฮะ
อ่า
two-tone นี้สวยข้างในดำดำเงา
ครับผม
ล้อก็ ตัวนี้ก็โอเคแล้วฮะอนาคตไปเปลี่ยนอะไรก็ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วไปใส่แบบว่าจะแต่งแบบว่าถ้าเพิ่มเป็นล้อตะกุย ล้อเขาเรียกอะไรนะ all terrain ตัวนี้
ยางแบบ all terrain
ยาง all terrain ตัวเนี้ยก็ผมว่าก็สวยเพิ่มความสวยงามมากอีก
แต่งอะไรเพิ่มอีกครับอยากดูครับ
นี่ตรงนี้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
กันรอยเบ้ามือจับฮะ ปกติเขาจะไม่มีมาให้จากโรงงาน แต่ทีนี้ก็คือจะตกแต่งไปจะเนียนลูกถ้าบางคนเขาจะชอบแบบว่าใหญ่ๆ
ครับผม กันรอยครับกันรอยเล็บอะไรเงี้ยครับ
กันรอยเล็บกันรอยแบบแหวนใส่แหวนแล้วมาเปิดประตูฮะ
อีกอย่างหนึ่งก็สวยงามด้วยครับผม
กันรอยไป ได้เพิ่มความสวยงามครับปกติเขาจะ
เพิ่มความหรูหรา
อันใหญ่ๆใช่ไหมพี่แบงค์ใหญ่ๆเนาะแต่นี่คือเล็กนิดเดียวแค่นี้
นี่สมัยใหม่ไม่ค่อยใช้แล้วครับ
ไม่ค่อยใช้แล้วแค่นี้พอ หรือว่าถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็มีแบบฟิล์มฮะเป็นฟิล์มใสฟิล์มกันรอยเบ้ามือจับแบบใส
ครับ ครับผม
นี่ก็มีทั้งแบบใสแล้วแบบ Kevlar ฮะแต่ถ้าผมแนะนำก็เป็นแบบใสดีกว่า
ได้ครับ
เผื่อบางทีแบบว่าอยากจะลอกแล้วก็ไปติดอะไรพวกนี้ ตกแต่งเพิ่มเติมได้
ได้ครับ ด้านบนต่อครับ
อยู่ด้านบน กันสาดฮะปัจจุบันนี้เขาน่าจะเรียกกันฝุ่นนะผมเห็นในบางคนเรียกกันฝุ่น <laughs> มีเรียกกันฝุ่นแต่เขาคือกันสาดหรือว่า
<laughs> ไซไบเซอร์
กัน พระอาทิตย์ กันแสงอะไรอย่างนี้ แต่ก็เรียกกันสาดถ้าเรียกง่ายๆบ้านๆเป็นกันสาดตรงนี้เป็นของแท้ฮะเขาจะมีกิฟต์ด้านในฮะของแท้
ของแท้รับประกันไงครับ
รับประกันพร้อมตัวรถ
3 ปีแสนโล
3 ปีหรือ100,000 กิโลฮะ
ครับผม
แต่ตัวนี้รับประกันเท่าไหร่นะพี่รถ
5 ปีครับผม
5 ปี 150,000 กิโลแต่ของ
50,000กิโลแต่อุปกรณ์ตกแต่ง
อุปกรณ์ตกแต่งจะรับประกัน3 ปี
100,000 กิโลครับ
100,000 กิโลครับ วิตรงนี้พี่แบงค์
อุ้ยลืมไปเลย
อะไรเนี่ย
ตัวไฮไลท์คือตัวนี้ครับ rack หลังคา
rack หลังคา
นะครับ
ตัวถ้าปกติมาจากโรงงานเขาจะไม่มาให้ไม่มี
ใช่ครับตัวนี้เพิ่มเติมมาครับ
ตัวนี้เพิ่มเติมมา
แต่เป็นของโตโยต้าครับผม
เป็นของโตโยต้าแท้ฮะ ก็คือแข็งแรงใช้งานได้จริง
เพิ่มความสวยงามครับ
ใช้งานได้ไหมพี่
ใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้
เอาจริงๆเราตกแต่งเพื่อความสวยงามมากกว่าครับ
เพื่อความสวยงามใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะใช้งานจริงๆก็
ก็มันต้องมีขายึดอีกอะครับ
ต้องมีขายึดเนาะใช่ต้องมีขายึดอันนี้ก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะว่าอยากได้ขายึดหรืออยากได้แค่เอาไปสวยงามเฉยๆครับผมก็ด้านข้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าฮะ
ใช่ครับ ได้ครับว่าจะเอาแบบไหน ได้ครับ ด้านหลังครับ
นี่ด้านหลังตรงนี้ก็สวยนะ ใหญ่มาก ถ้าเป็นของแท้
หุย
เขาจะไม่นูนออกมาขนาดนี้นี่เป็นของซับเขาจะออกมานูนๆด้านหลัง
ด้านท้ายครับ
ด้านท้ายก็ไฟท้ายแบบ light guiding ครับผม
ใช่ครับตัวนี้ก็มีกล้องมองหลังมาอยู่แล้วครับ
ไฟท้ายอะไร กล้องมองหลังใช่ฮะตัวนี้ตัว Mid จะมีกล้องมองหลังมา
อุ้ย
เซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลัง
อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยเหรอครับ
ใช่ครับนี่มาจากโรงงานเลย
อ๋อเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ
กันชนก็มาจากโรงงานเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาจากโรงงาน
ครับผม
กันครับ แล้วก็ liner ฮะด้านในแม็ก liner อันนี้ก็ของแท้ โตโยต้าเลยหนามากนะฮะ ใช้ได้เลยแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ แต่ว่าหนัก ทำไมมันหนักๆที่ตรงนี้
อะไรนะครับ
ทำไมฝาท้ายมันหนักๆเนี่ย ฝาท้ายหนักๆปกติหนักอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ มันปกติมันหนักอยู่แล้วครับ ใช่ครับแต่มันจะมีอ c เซสซอรี่ตัวผ่อนแรง
ผ่อนแรง
สำหรับฝาโปร่งท้ายให้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ
อ๋อ ตั้งเพิ่มเติมได้
มีรุ่นมีเฉพาะรุ่น Rocco ครับ
ใช่จะมีเฉพาะรุ่น Rocco ที่มาจากโรงงานนะ
อืม ใช่ครับ
แต่รุ่นอื่นครับรุ่นเริ่มต้นรุ่น mid รุ่น high คือใส่ได้ทุกรุ่นที่เป็นกระบะ
โอเคครับ
ใส่ได้หมดเลย
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ราคาไม่แพงใช่ครับ
ภายในครับ
ภายในฮะ
ตัวนี้มันแตกต่างจากตัวเริ่มต้นแล้วท็อปยังไงครับ
มีความแตกต่างตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปนะฮะ
ใช่
ตรงนี้เขาเหมือนกันตรงเกียร์
อ๋อโอเค
แต่ว่าตัวเริ่มต้นเขาไม่มีตัวโหมดการขับขี่
อ๋อก็พูดง่ายๆว่าระบบความปลอดภัย
ทีนี้
นะครับ
ก็มีระบบความปลอดภัยแบบฟังก์ชันแบบพวกเขาเรียกระบบไฟฟ้าฮะอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมี
ครับ ใช่ครับ
ใช่อะแล้วก็ระบบแอร์อะไรพวกนี้เหมือนกันครับเป็นแอร์หมุนเหมือนกันปกติพวงมาลัย multifunction นี่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับผมแต่โหมดการขับขี่ครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode จะมีในรุ่น Mid รุ่น High อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตัวนี้เป็นตัวกลางแล้วตัว mid เนาะ
ใช่ครับแล้วก็เบาะฮะที่สังเกตหลักๆเลยคือเบาะตัวนี้เขาจะได้เบาะผ้ามาจากโรงงาน
ครับ อ้าว บอลหนังครับ
ใช่เบาะหนังมาจากโรงงาน
<laughs> คุณก็มุกนะ
ไม่มุกผมลืมจริงอันนี้เบาะผ้าเบาะหนังมาจากโรงงานครับ
เออ โอเคครับ ก็เหมือนตัวท็อปเลยสิครับงั้น
แต่ ใช่ครับเหมือนตัวท็อปแล้วก็นี่ด้วยนี่มหัศจรรย์นี่
อืม เอ้ยอย่าบอกไฟฟ้าด้วยครับ
เบาะไฟฟ้าเฉพาะด้านคนขับฮะแต่ว่าตรงนี้ยังเป็น manual ฮะเป็นแบบว่า
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
เข้าดึงลงก็
ข้างเดียวก็โอเคแล้วครับ
ครั้งเดียวก็โอเคแล้วฮะพอแล้วฮะ
เออ
แล้วก็หลักๆก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะไม่เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่าง
จริงๆแล้วตัวนี้ก็โอเคครับออปชั่นดีภายในเป็นตกแต่งเบาะหนัง นะครับทุกอย่างครบหมดแล้วพร้อมใช้งานมาจากโรงงานเลยครับผม
ใช่ครับ พร้อมใช้งานใช่ครับ present อีกอันนึงฮะ กล่อง cool box นี่
อยาก
ไว้ทำอะไรพี่แบงค์
เฮ้ย cool box ชื่อมันก็บอกแล้ว
เฮ้ยอะไรพี่ตกใจอะไรพี่จะตกใจอะไร cool box
cool box ก็คือกล่องเย็นไง
กล่องเย็น cool แปลว่ากล่องเย็นเย็นว่า box เนี่ย
หรือ หรือ เรียกว่ากล่องรักษาอุณหภูมิความเย็นครับผม
โอ้ใช่เลยครับอันนี้กล่องรักษาอุณหภูมิความเย็นนะอย่างเช่นว่าเราซื้อน้ำกระป๋อง มาน้ำอัดลมกระป๋องเย็นๆมาเลยปุ๊บเราเอามาใส่ไว้ในนี้เขาก็จะคงความเย็นไว้
อ๋อโอเค
แต่ถ้าแบบว่าไม่เย็นมาเลยเอามาใส่เขาก็จะไม่ได้เย็นจัดขนาดนั้น
โอเคครับผม
แต่ถ้าซื้อหมูมา เอามาใส่ได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ดีครับก็เปิด cool box ครับ
อ๋อเปิด cool box ใส่ได้เลยแล้วก็
แล้วก็เหม็นเน่าเลยครับผม
ไม่ <laughs> แต่ไม่ได้ครับไม่แนะนำครับใส่แค่น้ำพอ ครับผม Revo
ครับ
2.4 นะครับ Prerunner เกรดรุ่น Mid ฮะ คันนี้ราคา 935,000 บาท
ครับผม
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่แบงค์
คันนี้ไม่ต้องรถไปถึงแสนเลยครับผม
ไม่ถึงแสนเอาละค้ำไหมฮะ
ค้ำก็ไม่ต้องครับผม
ผมไม่ต้องค้ำด้วยแล้วผ่อนประมาณเท่าไหร่พี่คันนี้
ค่างวดออกประมาณหมื่นต้นๆประมาณหมื่น 12,000ครับผม
12,000ใช่ครับใช้เงินออกรถไม่ถึงแสนแถมผ่อนแค่ 12,000กำเงินมา
โอเคครับ
ไม่ถึงแสนได้รถเอาไปใช้เลย
ใช่
แล้วก็ผ่อนยาวๆไปเลยครับ
ใช่ครับ
7 ปีครับ 84 งวด
ประมาณไม่เกิน12,000ครับผม
ใช่ครับ แต่ละคนแคมเปญจะไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้
ใช่ครับ อ่า
ก็ต้องเพิ่มตังค์กันไป บางคนอยากได้นั่นอยากได้นี่
ใช่
บางคนบอกไม่อยากได้อะไรเลยอาจจะใช้เงินดาวน์ลดลงมาอีก
ใช่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่คนฮะ แล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนมาสอบถามกันได้
ได้ครับผม
ก็ ถ้าใครสนใจจริงๆนะฮะรุ่นนี้นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆของ Toyota ก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ผมจะส่ง เบอร์ไว้ให้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ